สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้เฮามาเฮ็ดปุ๋ยหมักกันนะจ๊ะ วันนี้เรามาทำปุ๋ยหมักกัน
รถมันสูงบ่ได้ มัน
โอ้ยหนัก
สูง
เทเลย ใส่แล้วก็เคี่ยให้มันเสมอ แล้วก็ใส่ฟาง เขาใส่ไปแล้วจักชั้นก็สามชั้นสี่ชั้นแล้ว 2 เดือนมันก็จะเป็นปุ๋ยหมักก็เอาไปใช้ได้ เอาไปใส่ทุเรียนก็ได้ ใส่ปลูกผักปลูกหญ้าก็ได้ ใส่หญ้าเฮาก็ได้พี่น้อง เฮาก็สิเกลี่ยให้มันเสมอ เกลี่ยให้มันเสมอ เกลี่ยให้มันเสมอ แล้วก็สิเอาฟางมาคั่น อีกชั้นหนึ่งชั้นสุดท้ายแล้วนี่พี่น้อง แล้วก็ลดด้วย น้ำกากน้ำตาลบ่พ่อนี่ กากน้ำตาลกับ EM บ่ กากน้ำตาลกับ EM ขี้งัวเป็นร้อยกว่าสอบด้วยพี่น้องนี่ คอกแคบๆซ้ำนี่แหละ ขี้งัว100กว่ากระสอบเลย เฮ็ดคอกสี่เหลี่ยม ผู้ใดมีขี้งัวหลายก็ลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้อง เฮ็ดไว้แต่ใช้ ทำไว้ใช้สอยเราไม่ต้องซื้อปุ๋ย ประหยัดแรงเงิน เพราะว่าเรามีปุ๋ยคอกอยู่แล้ว ปุ๋ยเคมีก็สู้ปุ๋ยคอกเราบ่ได้ ค่าใช้จ่ายมันเยอะ แต่เราใส่ปุ๋ยไอ้นั่น เราปลูกบักแตงค้างไว้แต่กินพร้อม เอาฟางขึ้นมาเลยบัดนี้ วันนี้ก็สิสะเฟียงนะพี่น้อง สะเฟียง เฟียงโรยหน้า ฟางโรยหน้า ฟางโรยหน้า เดี๋ยวใส่อีกรอบหนึ่งบ่พ่อ
ใส่ทับครั้งสุดท้าย
ใส่อีก ทับครั้งสุดท้ายเป็นสี่ห้าชั้นแล้ว
บาง
แล้วก็รดน้ำกากน้ำตาล EM จักมือหดเท่ยหนึ่งบาทนี่
10 มือ
10 วันติ10 มือหดเท่ยหนึ่งพะนะ
แห้ง แห้งลงไปแล้วตำๆผุด แล้วก็น้ำ
เจาะรูติ
เจาะรู
เจาะรูเป็นรูแล้วก็ เอาบัวเขากรอกน้ำลงไปน้ำหูติ
มันถึงข้างล่าง
ให้มันถึงข้างล่างว่าซั่นเพิ่นว่า แต่ว่าซั่นมันจะบ่ถึงมันจะบ่เป็นปุ๋ย เอาขึ้นมาเลย เอา
เขาเห็นเขาเห็นไกล
เอาเฟียงใส่แล้วเด้อพี่น้องบัดนี้ เกียร์ขั้นสุดท้ายแล้วขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ใส่ขาดเกียร์ให้มันซ้ำกัน ให้มันเสมอเท่ากัน วันนี้ก็สิเอา หดน้ำบัดนี้หดน้ำกับน้ำตาลกับ EM
โอ้น้ำบ่ไหลตัว
น้ำเท่าไหลแล้ว เราจะรดน้ำกากน้ำตาล
นี่ย่างตัวน้ำใส่
หดให้ทั่วๆก็แล้วพี่น้องแล้วก็10 มื้อหดอีกเทื่อนึง10 วันรดอีกครั้งหนึ่ง
เอา พอแล้วลง
ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนันด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบส่ำนี้นะจ้า สวัสดีจ้า